สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม มื้อนี้ พ่อกอหญ้าพาพี่พาน้องออกจากไฮ่ครับ ลงมา ฉีดปุ๋ยข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ให้หลานมาฉีดปุ๋ยให้ครับ ใช้โดรน ย่างพ่นบ่ไหวดอกครับเมื่อยพี่น้อง คือมืดแท้เด้กล้องก็ได้
โอ้ ก็มาลอยกินอ้อยนี่
ไปเก็บแปลงไต่ก่อน เห็นบ่น้อ
อัดเลยติ
ฉีดเบิดทุ่งนี่แหละครับ โอ้แต่เฮาก็ยังเหลียวบ่เห็นวะเนาะ ไกลเว้ย
เฮาก่อไม้เฮ้ย
มันไปสำรวจนก
เฮาคือก่อไม้โลดตัวนั้นน่ะ เฮาก่อไม้เลย ก่อไม้แล้ว นกปูดหื่น
ไปแล้วครับไล่นกไปแล้ว
ยังคาเลยบ่นี่
แล้วแหละ
ยังรอบเดียวนะ
เออ มันลัดทางนี้มาลงมาบังคับได้ทางนี้มาแล้วมันฉีดแล้วแล้ว ลัดมันแมสมันเบิดก่อน
ลงก่อนนี่ก็หาแบตแม่นบ่นี่
เออ
มาแล้ว มาถึงแล้ว อ๋อแล้วครับ
เย็นยอดเนาะ
เขาจะฉีดแปลงนี้นะครับ ฉีดแปลงนี้แล้วก็แล้วนะครับพักเทิงเดี๋ยวก็จัง เปลี่ยนแบตใหม่ก็ฉีดอีกแปลงครับ เห็นบ่ครับ
เขาบังคับเอาเองแม่นบ่ มันสากว่า เออ
เฮากะ
เออ
โอ้ผีปิ้วใส่หน้าพี่เนาะ
หน้าฮอดเนาะ
เออ มันก็คักอยู่
เบิดเนาะไปหาอยู่ดี
เอาไว้ ตายที่ยายาเพื่อค่อยก็ว่ายากตายที่เรื่องในความ
สั้นๆเนี่ยปวดแขนนี่เนาะ ฉีดไปเลยฉีดยาคะน้าไปนำ <laughs> เขาทายเด้อครับผมนี่บ่เมื่อยพี่น้องค่าเดียวแล้ว ครับนาน59พี่น้องเอ้ยปลูกเขา สภาพอย่างนี้แหละครับ โปรดระมัดระวังสิ่งกีดขวาง <laughs> ทีนี้มันแปลงหน่อยนะครับบังคับมือเอาเลยบ่ได้ใส่ออโต้นะครับ ไปบ่ได้ไวนะครับบังคับมือเอาพี่น้อง แต่ก็มีความชำนาญนะครับจังบังคับแบบนี้ได้ บังคับมือ ไปบ่เร็วแห้งนะครับเพราะว่าบ่คือออโต้นะครับ
คนเตะ เตะคนตักมาว่าดีไปเลย เอาเด้อเป็นไม่ได้เบิดครับ อันนี้ก็ซีดแต่ว่า ซีดเบิดตึกเลยแหละตรึดตรึดมา มีแล้วบ่
ตามแบตมา
ฮะ
พอดีจังหน่อยแบตก็มาวะสีนั้นเบิดเลยแล้วนะยากนะ
ตัวก้อน ก้อนไม่ก้อนไม่ก้อน
เขาพัน เอามานะครับเป็นนานหาเก่านะครับสภาพกะ ต้นนั้นจะเตี้ยๆนะครับพี่น้องเนี่ย ต้นเตี้ยๆนะครับใบหนาๆพี่น้อง ปีแล้วนี่ไปเกี่ยวให้ของข้าเจ้านะครับ ให้พี่ให้น้องกันละ มันเม็ดมันหลายนะครับ ก็เลยว่าเอามาลองเบิ่งนะครับปีนี้ฮะกระปลูกปีแรกนะครับนานหาเก่านี่ แล้วก็ให้หลานมาฉีดปุ๋ยให้ครับ เมื่อยแล้วพี่น้องบ่มีเวลานี่ดอก เขาก็เลยใส่เครื่องทุ่นแรงเอาให้เพิ่นมาฉีดให้นะครับ หลานมาฉีดปุ๋ยให้ ขึ้นไปแล้ว ตรงหัว ตรงตะเวนพอดี ย้อนแสงพี่น้อง ลงกลางทาง โอเค เรียบร้อยหนึ่งแปลงครับผม
เดี๋ยวละเก็บ เอาลงพลอยแล้วงูเห่า
ได้อยู่แปลงนี้
ฮะ
ตาผ้าซาเบสโบ
ถ้าแบตมันยังกะเจ้าก็ใส่สีถาเล่าหลดแหล้ว
นี่แล้วเราหุ่นไปซาเบสเรา
เออมันเป็นสัตว์แบทเนี่ย
เบิดแล้วนี่ เบสกับน้ำมันจะเบิดพร้อมดีแท้เด้อ
เบิร์ดระบบนี่นะ
เก็บเคยนะมันจะบินแปลงนี่
นี่เป็นแตงนี่
สูดเอาไว้ข้างทางนี่คือมันมีได้ขุดขานี่
หาแบตบ่ แบตเบิดเลย เบิดแล้ว
เบิร์ดเลยดิทาแบต
รอแบตรอแบตรอแบต
น้ำก็เบิด แบตก็เบิด
ทีมเขาป้าหยาว่าแม่นบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ